สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกับ 1Trader กันอีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาวิเคราะห์แผนการเทรดประจำสัปดาห์ที่ 18 ถึง 22 กันยายนนั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะทองคำมีแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย และสำหรับทองคำสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของ time frame month เนี่ยตอนนี้นะคะ demand นี้แข็งแรงจัดเลยนะคะ คือเอาเขาไม่อยู่จริง ๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกราฟมีการร่วงลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนของ demand ตรงนี้นั่นเองค่ะ ที่จะเป็นเส้นเขียวเส้นนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1913 ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูใน time frame เล็กๆกันบ้างนะคะ ซึ่งใน time frame เล็กนะคะ ก็คือ time frame week นะอ่ะก็ยังพอสมควรนะคะ ก็ยังใหญ่พอสมควร ทีนี้นะคะสำหรับแนวรับแนวต้าน time frame ใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ที่ 1912.36 นะคะ อันนี้คือแนวรับนะ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นแนวต้านนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ราคา 1940 ประมาณนี้นะคะ ประมาณราคา 1940 นั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็จะได้กรอบของ time frame week มาแล้วนั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของ time frame day เนี่ยจะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ราคา 1923 ประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เหมือนเขากำลังจะเบรกแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยกราฟแท่งเขียวแท่งนี้สามารถยืนเหนือได้นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปหาแนวต้านถัดไปได้เลยนะคะ ซึ่งทีนี้ค่ะในส่วนของแนวรับเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของแนวรับนะคะ เราจะอยู่ที่ราคา 1917.90 นะคะ ซึ่งแนวรับนี้เป็นของ time frame 4 ชั่วโมงแล้วนะทุกคน ซึ่งในส่วนของ time frame day จะมีแค่เส้นเดียวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแนวต้าน 4 ชั่วโมงนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1927 นะคะ 1927.82 นะคะ ซึ่งในส่วนของ 27 ตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะทะลุขึ้นไปหาราคา 1933.75 นะคะทุกคน แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยจะอยู่ที่ 1938.27 ค่ะ กับโซน 1940 นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นในส่วนของ time frame week ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ demand supply ด้วยนะคะ ถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นโซน supply นั่นเองค่ะทุกคน ทีนี้นะคะในส่วนของแนวรับเนี่ยจะมีอยู่ด้านล่างเลยนะคะ จะอยู่ที่ 1907.26 ค่ะ อันนี้เป็น demand ของ 4 ชั่วโมงที่ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ส่วนตัวนะคะโบมองว่ามีโอกาสที่จะย่อมาหา 1917.90 นะคะ แล้วดีดขึ้นต่อนั่นเองจ้า ด้วยความที่ท้ายสัปดาห์นี้นะคะ มีข่าวแรงนะคะ โบจะให้อีกหนึ่งแนวต้านนั่นก็คือ 1949.87 นั่นเองค่ะ มีโอกาสที่เขาจะวิ่งขึ้นมาแล้วร่วงได้นะคะ และกับอีกหนึ่งแนวรับสวยๆนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1919.15 นั่นเองค่ะ ถ้ากราฟช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะร่วงลงมาหาโซน 19 กับ 17 นะคะทุกคนแล้วเราก็ทำการ follow buy ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของหน้า buy เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่านะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการแนวรับแนวต้านนะคะ โซนไหนที่เขายังไม่ได้ใช้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะทุกคน เพราะว่าโบนะคะวิเคราะห์กราฟจาก time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ได้แค่วันเดียวค่ะ แต่สามารถใช้ได้ทั้งสัปดาห์เลย แนวรับแนวต้านไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ สามารถอ้างอิงใช้ในการเข้าเทรดได้เลยค่ะ โบขอแจก trick ในการเข้าออเดอร์นิดนึงนะคะสำหรับเส้นนะคะ ถ้าเส้นไหนเนี่ยที่เขาสีต่างสีกันนะคะ แต่อยู่ใกล้เคียงกันประมาณ 100-200 จุดนะคะ เส้นนั้นถือเป็นโซนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับโซนนะคะ ถ้าอยู่ด้านบนเนี่ยเราจะเรียกว่าโซน supply ค่ะ การเปิดหน้า sell เนี่ยได้เปรียบนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นแนวรับ 2 แนวเนี่ยที่อยู่ติดกันนะคะ จะถือเป็น demand นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ การเปิดหน้า buy ค่อนข้างได้เปรียบกว่าหน้า sell นะคะทุกคน และสุดท้ายนะคะสำหรับข่าวสัปดาห์นี้จะมีข่าวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ